วันนี้เราก็จะเก็บผักชอยนะจ๊ะ ดูซิสวยงามมากๆเลย แป๊บเดียวโตเอาโตเอา เก็บผักชอยให้เบิ่งพี่น้อง มีดก็บ่ได้เอามาเบิ่งดู <laughs> มีดก็ไม่ได้เอามา พี่น้อยผักชอยข่อย ผักชอยรุ่นแรก นี่งามบ่พี่น้อง ใครสนใจทักมาเด้อจ้ะ ผักชอยเก็บได้แล้ว ยังไม่มีใครสักคนที่จองผักชอยเนาะพี่น้องจ๋า แต่ถ้าใครอยากได้ผักชอยทักมานะคะ อุ้ย จะเก็บให้เขาอันนี้ก่อน วันนี้เราก็จะเอาไปบ้านแล้วก็จะไปให้เพื่อนด้วยค่ะ เราก็เลยจะเก็บตัวที่มันเต็มออกเนาะ Daddy, take photo. There you hold camera, please. We just cut the one that stuck together too much, yeah? Because they near together.
I just
That one, little, little one. I just cut them off, yeah, for the let them grow. ตัวนี้ ตัวนี้ This one, yeah, big one. Shoot the big one.
Yeah, that'll do.
มาเก็บผักแต่เช้าจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ เก็บผักชอยเนาะจ้า แล้วก็สิเก็บคะน้านิดนึงนำให้หมู่สามีจ้า สิบ่ทันเก็บหลายคะน้า Lie them down, Daddy. นอนตรง Lie down. นี่ This one พี่จ้า หมู่สามีเพิ่นก็ทักมาเนาะจ้า อันเมียเธอมีผักหยังแหน่ ฉันอยากลองผักไทย เพิ่นว่าน่ะจ้า หมู่สามี มื้อนี้ก็แบงค์ฮอลิเดย์ เพิ่นว่าเพิ่นสิมาเอาเนาะจ้า ก็เลยมาเก็บให้เพิ่น ให้เพิ่นไปชิมเบิ่งเนาะจ้า ผักคะน้ากับผักชอยลาวอาจสิเคยกินเนาะจ้า หากแต่ว่าผักคะน้าลาวบ่ทันเคยกิน ก็เลยสิเก็บให้เพิ่นนะจ้า คุณสามีเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวถ่ายใกล้ๆเนาะจ้ะ บ่ได้เอากล้องใหม่มา บ่ได้คิดว่าสิถ่ายเนาะจ้ะพี่น้องจ้า นี่ ให้เบิ่งธรรมชาติข้างในอุโมงค์เราพี่จ้ะ ผักงามๆทั้งนั้นเลยจ้ะพี่น้องจ้า เบิ่ง อยากอวดไหมพี่น้องจ๋าอยากอวดหมู่เจ้า <laughs> ข่อยก็เลยถ่าย
Look, we'll save them for you.
โอเค
For us.
อันนี้ข่อยก็สิเก็บอันกวางตุ้งเนาะจ้ะ
Now.
เก็บคะน้าจ้ะเก็บไปให้หมู่สามี อันนี้ก็สิเก็บแถวนี้ออกก่อนเนาะพี่น้องจ้าเพราะว่าเวลาเฮาย่างมันหักนะจ๊ะ How many your friend want?
Oh, not too much. The two like that'll do for Garfield.
Two, two, okay. เบิ่งพี่น้องจ้าอ่อนอ่อนอ่อนนี่เก็บผัก อันนี้เก็บแถวนี้ออกก่อนนะจ๊ะ มันเกะกะ
That's probably enough for Garfield.
A little bit more.
A little bit more. Not much. You might like it.
Kale, everybody like it.
There. That's better, you've got some room now.
Yeah. You know when I cut like that there, got some root out again later.
Do they?
Yeah.
I just leave them now. Who else is getting some?
No, just for the Garfield.
Right, that's it. That's way enough.
Okay, that's enough now.
Yeah.
Come on then. จ้าพี่น้องจ้าเบิ่งผัก Take that, Daddy. เบิ่งผักไหมจ้ะเราก็ได้เต็มกะละมังอีกแล้ว เต็มถังอีกแล้วจ้ะโอเคจ้า
Okay, จ้า Bye.
สวัสดีค่ะ